โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wachi TS Channel นะครับ ก็เราอยู่กันใน Marvel Super War นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับ อัปเดตตัวใหม่นะครับ ก็คือ Vision นั่นเอง รวมถึง skin คู่รักวาเลนไทน์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยการไปหาห้องก่อนนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาเล่น Vision นั่นแหละนะครับ จะมาเล่น Vision ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ปึ๊บหาห้องไปเลยธรรมดาเนาะ อันนี้ ในคลิปนี้นะครับมีสปอนเซอร์นะครับสนับสนุนโดยร้าน Junebiko Shop นะครับสปอนเซอร์เจ้าเก่าเจ้าประจำของผมนั่นเองนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บหรือว่าเพจเติมเงินนะครับที่เอาไว้เติมเกมนี้แบบราคาถูก นะครับยังไงดูที่ลิงก์คลิปใต้ล่างได้เลยนะครับเป็น Fanpage Facebook นะครับแม่ค้าน่ารักมากนะครับเติมถูก กว่าเติมเองแน่นอนนะครับโอนเงินเรียกว่าดีโอนไวนะครับโอนไวเติมไวแน่นอนนะครับแล้วก็ถูกกว่าเราผูกบัตรหรือว่าเติม True Wallet อะไรเองด้วยนะครับแล้วก็ชัวร์ 100% ไม่มีทางโดนโกงแน่นอนนะครับเพราะว่าผมก็ใช้บริการอยู่นะฮะก็ใครที่กำลังมองหาเงินมาเปย์ skin คู่รักวาเลนไทน์นะครับแล้วก็รวมถึงตัวใหม่อย่าง Vision เนี่ยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะฮะแล้วก็ในคลิปนี้ ยังได้ ID นะครับของลูกเพจนะครับอันนี้เป็น Fanpage ที่ดู live stream อยู่ทาง Facebook นะครับน้องเขา อนุเคราะห์นะครับให้ยืม skin มารีวิวนะครับ ก็ skin เนี่ยคือมันแพงไงนะครับคือเติมซื้อ skin เนี่ยคือซื้อฮีโร่ได้ตัวหนึ่งอะนะครับมันประมาณ700กว่าคูปองนะครับก็เลยนั่นแหละในคลิปนี้ก็เลยจะเป็นการรีวิว skin ไปในตัวด้วยนะครับ
I am pleased to see you.
ก็ Vision นั้นจะ เป็น
Do you need help?
marksman เนาะหรือว่า carry นั่นเองครับสายโจมตีไกลทั่วไปนะครับก็ stat ก็อย่างที่เห็นนะครับก็มีพลังป้องกันกับนั่นแหละความคล่องตัวต่ำนิดนึงนะมันเหมือนจะเยอะนะแต่ต่ำนะครับแล้วก็ เข้าใจง่ายๆไม่มีอะไรมากครับpassive นะครับก็คือพลังจิตวิญญาณก็คือ Vision เนี่ยจะเข้าสู่สถานะตัวใส นะครับตัวใสทะลุกำแพงได้นะครับแล้วก็ไม่ตกเป็นเป้าเนาะไม่ตกเป็นเป้าแต่ว่าทีเนี้ยไอตัวใสของ Vision เนี่ยมันไม่กันป้อมนะครับป้อมยิงได้นะครับกดหลบป้อมไม่ได้ไม่เหมือน Ghost นะครับว่าอย่างนี้ นะครับระยะเวลาก็อยู่ไม่นานด้วยครับอยู่แค่ 1.5 วินะครับ ในส่วนของ passive แล้วก็ skill แรกเนี่ยก็คือกดเวลากด skill แรกเนี่ยก็คือจะเป็นการทำให้ passive นั่นแหละทำงานนะครับ ก็จะสามารถใช้ข้ามโขดหินอะไรต่างๆได้เดี๋ยวจะกดให้ดูกันนะครับ มาว่ากันต่อก่อน ดูว่าจะกดตัวทันไหมดีกว่านะครับ <coughs> ทีนี้ที่ผมจะเอาไปเล่นเนี่ยก็คือจะไปยืนเลนนะครับ ล็อกไปเลยปึ๊บ ผมเอา warp ลงป้อมไป
What adversaries will we encounter?
นะครับปึ๊บ ให้ดูก่อน เซต item ใช้เซตที่ในเกมเขาให้มาคือเซตนี้เลยนะครับเซตนี้เลยนะ แล้วก็เลือกพลังงานหลักเป็นอันนี้นะครับใช้ damage จากสีเขียวนะครับ ประมาณนี้นะในคลิปนี้เราใช้พลังงานหลักอันที่1นะครับ ก็มาว่ากัน <coughs> ก็ skill แรกเขาบอกว่าเป็นอมตะแต่ว่าทีนี้มันไม่มันเป็นอมตะจากคนเฉยๆนะครับแล้วก็บางทีอ่ะถ้าอีกฝั่งเขากระหน่ำ skill AOE ลงพื้นอ่ะบางทีผมรู้สึกว่าตัวเราได้รับ damage อยู่นะครับมันเหมือนมันเจ็บอยู่อ่ะแล้วก็ไม่กันป้อมนะครับ skill นี้ไม่กันป้อมผมลองมาแล้วกับตัวเองเลยนะครับไม่กันป้อมนะ skill นี้เป็นการโจมตีกระหน่ำใส่พื้นที่นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับยิงเลเซอร์ใส่ไประเบิดตุ้มแล้วก็จะเกิด มีไฟเผาขึ้นที่บริเวณขึ้นอีกแป๊บหนึ่งนะครับจะ burn แล้วก็ slow เป้าหมายที่โดนด้วยนะครับแล้วก็ skill ultimate ลำแสงพลังงานก็จะเป็นการชาร์จยิง นะครับอันนี้จะ skill เนี่ยคือจะมาตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อยๆแล้วกันเนาะคือ skill ultimate เนี่ยเราสามารถกดใช้ได้ตั้งแต่เลเวล1เลยแล้วก็จะเก็บชาร์จได้มากขึ้นตามระยะเวลาเลเวลของเราที่อัพขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือ1ชาร์จ2ชาร์จจนสูงสุดที่3ชาร์จนะครับแล้วก็ cooldown cooldown ของ ultimate ของ Vision เนี่ยตายตัวนะครับใส่ลด cooldown เยอะแค่ไหนก็ไม่ช่วยทีนี้พอเลเวลเยอะๆเนี่ย cooldown เขาจะลดลงเรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็คือสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยที่18วิ นะครับพอเราถึงเลเวล11นะครับพอถึงเลเวล11เราจะเก็บ ชาร์จ ulti ได้2ครั้งนะครับ cooldown จะเหลือแค่14นะครับแล้วพอจนไปถึงเลเวลเต็มนะครับที่เลเวล18นะครับเลเวล18เนี่ยเก็บชาร์จได้3แล้วก็ cooldown ของ ultimate เนี่ยก็จะลดลงเหลือแค่12วิเท่านั้นนะครับก็คือจะมาจากเลเวลอย่างเดียวนะครับเลเวลที่เยอะขึ้นจะทำให้เราใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองสำหรับ skill ultimate ของ Vision นะครับเรียกว่า ultimate ได้ไหมคงได้แหละเนาะ มา รีบวิ่งนำ creep มาครับเวลาเล่นนะครับแล้วก็อย่างนี้
This is what the
โอ้ย
agenda.
ปรึบนี่นะครับเอาผมกด skill ตรงนี้ไม่โดน คือ Vision จะเป็นตัวที่สามารถเคลียร์ creep ได้ไวมากๆนะครับยืนเลนค่อนข้างที่จะสบายสะดวกสบายมากเลยนะครับแล้วก็ skill ก็อย่างที่เห็นนะครับสวยอยู่นะ มันอยากโดนว่ะตัวนี้มันอยากโดนมันอยากโดนเกือบด้องเกือบด้อง คิดว่าได้ไหม
I expect this action will be decisive.
คิดว่าได้ไหมไม่ได้วะ ยิงไป ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วปุ๊บอ่ะ เวลากด skill แรกก็จะขึ้นบอกเลยว่าเป็นอมตะเนาะแล้วก็จะสามารถทะลุโขดหินอะไรได้นะครับตามเรื่องตามราว ขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับเราแล้วก็ทีนี้เรื่องของ Vision เนี่ยผมลองในหลายๆตำแหน่งมาแล้วนะครับลองเอาไปเล่น jungle ก็ลองมาแล้วดูไม่ค่อยเหมาะนะครับ แล้วก็เรื่องของ set item ก็เช่นกัน นะครับ set item ที่เหมาะกับ Vision เนี่ยก็คือเน้น damage ไปเลยนะครับเพราะว่า skill ultimate ของ Vision เนี่ยเขาเน้นที่ damage นะครับ โพสมา ยิงใส่หน้าไปทีละตัวใส่หลบแบบนี้ไม่ได้แดก โอเคครับรอดอยู่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Your continued opposition is unwise.
เหมือน Ghost ตัวนี้เขาอยากจะโดนเขายังไม่สี่นะครับเขายังไม่สี่นะครับแต่เขามาห้าวกับเรา
I expect this action will be
Enemy hero missing.
ผมว่าผมตายแน่เลยว่ะผมฉีกก่อนฝากเพื่อนเล่นต่อกัน โอ้อย่านะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ <laughs> เรารอดมาฟาร์มก่อนนะครับเขาไล่กันอยู่แต่เรามาแอบฟาร์มแป๊บหนึ่งครับ ก็นั่นแหละเล่น marksman นะครับก็ marksman กับ mid lane สำคัญนะครับห้ามปล่อยปละละเลยฝูง creep ฟาร์มได้ฟาร์มแต่ทีนี้ support เราเหมือนจะไม่เข้าใจ support เราเหมือนจะไม่เข้าใจเขาจะพยายามไม่ให้ผมฟาร์ม
This is what the
ครับ
agenda.
ปักโดนอยู่นะครับ ต้องกลับนะครับเดี๋ยวโดนซูมตายเอา เติมเลือดแป๊บหนึ่งครับปุ๊บ ก็ทีนี้ ultimate ของ Vision ทำงาน2 step ชาร์จยิงได้อย่างที่เห็นนะครับก็โจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะคือทุกๆ80 damage ที่เราได้มาเนี่ยจะไปเพิ่ม damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดใส่ศัตรูนะครับ
I expect this action will be decisive.
คือศัตรูเนี่ ยจะโดนเรายิงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเพิ่มได้ด้วยนะฮะปึ๊บ โป๊ะโดนอยู่1เม็ดหลบผมหลบได้โอเค ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็คือถ้าเรามี damage เยอะเนี่ยเราก็จะซูมแรงขึ้นเข้าใจง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเล่น Vision เนี่ยเราไม่ต้องเน้นตีไวนะครับผมลองเล่นตีไวไปแล้วไม่คุ้มนะ คือระยะทำงานของเราเนี่ยมันไม่ได้ว่าเข้าไปตีได้ง่ายๆหลบมาครับไม่โดนไม่โดนฟรีๆไป อัดไม่โดนอีกโอ้โหมุมนี้ไม่ดีเลยครับสกาเลตผลักไม่ดีเลยครับ
First KO.
ผลักมาผมอุตส่าห์ชาร์จสวยๆรอดไปนะครับเมื่อกี้หลบกับตันได้หมดเลยนะสวยๆเขาชาร์จมาเราถอยนิดนึงครับถอยนิดนึงถอยนิดนึงเห็นก็ชาร์จเราหลบก่อนนะครับตัวก๊อปปี้ ผมว่าสกาเลตอาจจะตายได้
Action will be decisive.
โดนไหมไม่ถึงครับ แล้วก็ ultimate ว่าเป็น critical 100% นะครับคือยิงโดนเนี่ยยังไงก็ติด cri นะครับทะลุ creep นะครับเผื่อใครไม่รู้แล้วทะลุ creep นะครับแต่ว่าไม่ทะลุคนนะ
What the agenda?
รอเลยครับ ตรงนั้นไหม ไม่โดน เราสามารถ recheck ได้ง่ายๆว่าเรายิงโดนหรือเปล่านะครับคือถ้าเรายิงultimate โดนเนี่ย passive เราจะทำงานนะครับpassive เราจะทำงานนั่นคือเรายิงโดนนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะ ก็อย่างที่เห็นเราสามารถยืนได้เรื่อยๆนะครับค่อนข้างที่จะคลองเลนนะฮะง่ายอยู่ แล้วก็ไม่มีอะไรเราอย่าไปยุ่งกับเขามากแล้วก็ฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆ แต่เพื่อนเราเหมือนจะไม่เข้าใจเพื่อนเราก็มา last shot เรื่อยๆเลย เพื่อนเรา last shot เรื่อยๆเลยโอ้โห damage เราก็แม่งก็ไม่พอโดนอยู่
I expect this action will be decisive.
ปักโดนอยู่ยังไงพ่อหนุ่มกดตัวใสไปเลยทีเดียวเชียว
An ally hero has been defeated.
อีกสักทีไหมไม่โดนครับลูกนี้
Perhaps a little molecular rearrangement.
ฟาร์มไปครับเรา
I expect this action will be decisive.
โบ๊ะแตกโอเคสกาเลตได้ไปครับ
Assemble.
กี่ป้อมเลยครับเราโกสมาไล่ฆ่าสกาเลตวิชผมช่วยอะไรไม่ได้แล้วครับผมต้องพยายามมาป้อมให้ได้ยิง
Victory streak.
ยิง
An ally hero has been defeated.
ยิง ยิงอยู่ slow อัดไว้ยิงยิง อัดรอ
What the agenda?
โอ้กด ulti เอายิงโดนอยู่นะตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วอย่างงี้
I am quite proficient on the back. I expect this action will be decisive.
no scope ยิงเฮ้ย <laughs> เกือบแห้งเกือบแห้งไม่ได้ป้อมนะครับแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ เพื่อนเรากำลังตีเซอร์เทอร์อยู่นะครับน่าจะได้แหละเพราะว่า Ghost ไม่ไหวหนีไปแล้วนะ
An enemy turret has been destroyed.
อึ๊บ อึ๊บ เอาป้อมล่างให้ได้ก่อนครับแล้วค่อยว่ากันพยายามทำให้รวยเข้าไว้ครับ คือถ้าเรามี damage มากพอเนี่ยยัง
An enemy turret has been destroyed.
ไงเดี๋ยวเราก็ฆ่าได้เองนะครับ ที่ตรงนี้มีอะไรให้เล่นไหมไม่มีเวลาที่เราซูมนะครับถ้าเรา cancel เนี่ยนะครับมันนับชาร์จนะครับเผื่อคนที่ไม่รู้นะสำหรับของ Vision เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากดซูมออกไปแล้วเนี่ยยังไงก็ ยิงทิ้งไปเลยนะครับเราไม่ต้องไปแบบ cancel เพื่อคิดว่ามันจะ
An ally hero has been defeated.
สามารถเก็บชาร์จเอาไว้ใช้ได้ไม่ได้นะครับ คือถ้าเราซูมไปแล้วเนี่ยยังไงเราก็เสียนะครับเราเสียชาร์จไปทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเฮ้ย warp โดน โอ้ผมอดแน่เลย ตายครับ
Double KO.
ของเจ้เรา warp โดนด้วยครับแจ่มๆเลยฮะ มีอะไรอีก จะเสริมให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็ core item ก็เป็นดาบคลินั่นแหละนะครับดาบคลิเนาะเพราะว่า ด้วยความที่ ultimate เนี่ยมันติด crit 100%นะครับถ้าเรามีดาบ crit มันก็จะได้แรงขึ้นมานะครับเนี่ยไอ้ตรงที่มันติด crit มัน ก็จะแรงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่ดาบ crit นั่นแหละนะครับถ้าไม่ได้คิดอะไรเยอะ
An enemy turret has been destroyed.
ค่อยๆเตาะไปเรื่อยๆครับเราปึ๊บ แล้วก็อันนี้ก็เป็น skin ของ Vision เนาะ skin วันวาเลนไทน์เนาะก็อย่างที่เห็นนะครับนี่ระเบิดเป็นรูปดอกไม้ ยิงเป็นสีชมพูนะครับปกติมันจะยิงเป็นสีส้มๆเนาะ skin นี้ก็จะยิงเป็น เป็นแสง สีชมพูออกมานะครับ
You have never seen a synthezoid before.
ไหลลงล่างแล้ว
An ally hero has been defeated.
โอ้เพื่อนตายครับ ยิงไม่โดนครับ
Tragedy.
ถ้าป้อมไม่แตกเราก็เล่นได้ Ghost เอา Ghost ตายโอเค ผมคิดว่า Ghost ก็ยังอยู่นะครับ
Rampage.
อัพ2นำแหละนะครับเพราะว่าเป็น skill หากินนะครับ ใช้โซระยะได้นะครับ ปึ๊บเนี่ยใช้โซระยะได้เคลียร์ creep ดี
Probability suggests you will not defeat.
ยิงโดนแล้ว slow อีกต่างหากเผาพื้นพร้อม แปะแปะแปะยังไงเอายังไงสินั่นแน่ warp มาด้วยโบ๊ะแตกเรียบร้อย <laughs> ใจถึงพึ่งได้
An enemy turret has been destroyed.
ว่ะตัวนี้ โดดใส่เลยวะ อย่างที่เห็นนะครับคือเล่น damage ล้วนเนี่ยถ้าเรามีของพอสมควรเนี่ยคือตัวบางๆเนี่ยเขาฆ่าเรายากแน่นอนครับ ถ้าเรายิง skill โดนนะ
Is what the solar gem does.
เขาฆ่าเรายากอยู่แล้วครับ
I expect this action will be decisive.
โอ้ว้าวไม่ ปัก
An enemy turret has been destroyed.
เล่น ด้วยไม่ได้ <laughs> เล่นด้วยไม่ได้เดี๋ยว
Amazing!
<laughs> สภาพไม่โอเคถอยก่อน
Double KO.
ผมรอดแล้วครับ กลับ
Incredible!
This is what the solar gem does.
ตายซะอย่างนั้นช่วยเพื่อนได้ด้วยครับ ไม่รู้มีใครสังเกตทันหรือเปล่านะครับคือถ้าเราซูมโดนอะนะฮะ passive มันจะทำงานอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ทีนี้มันอยู่ไม่นานเท่าไหร่นะครับสำหรับเนี้ยนะครับวิครึ่งนะครับเนี่ย ศัตรูยอมแพ้เอา
An enemy turret has been destroyed.
<laughs> โอ้ไม่ได้ลองกันเลยครับศัตรูยอมแพ้ซะอย่างนั้น เดี๋ยวผม ไปตัดไปดู gameplay อีกเกมหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับเกมนี้ก็ให้มันฟรีๆไปประมาณนี้เนาะยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกในอีกหนึ่งเกมได้เลยครับ ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมครับปึ๊บ เราลองไป last shot creep เขาดูไหมลองดูว่าทำได้ไหมนะครับ คือมีความสามารถในการ last shot creep ได้แต่ว่าอีกฝั่งแม่งเห็นก่อนอดครับ
Attention!
อดแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ก็ไม่เอาครับปึ๊บ พอ creep ชนกัน
I expect this action will be decisive.
นะครับ จังหวะเปิดเกมของเราแล้วก็ปักโดน1เม็ด อย่างที่เห็นคือ ultimate เรานะครับถ้ายิงโดนไปโดนที่คนเนี่ยมันจะไม่ทะลุนะครับจะติดเห็นไหมเมื่อกี้ creep ที่อยู่ข้างหลัง Vision ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่เป็นอะไรเลยนะครับ คือทะลุ creep แต่ไม่ทะลุคนนะครับถ้าโดนคนก็คือก็ติดแค่นั้นนะครับจบกันไป แล้วคือผมมีฮอกอายมาด้วยนี่คือยังไงวะเนี่ยผมต้องทำยังไงวะเนี่ย โอ้โดนอยู่ครับแต่ว่าได้แค่นั้น โซนอีกทีเขาเติมเลือดอยากให้เขาเติมได้ ผมโดนเขาซูมใส่บอกว่าเมื่อกี้นี่เหมือนจะโดนแฮะ โอ้ผมจะฟาร์มยังไงเนี่ยเพื่อนนี่แบบ สมานฉันท์ในการตี creep เหลือเกินเพราะเรามีฮอกอาย โอ้ยโดนอีกแล้ว
I expect this action will be decisive.
กดดันไว้ ปักกดดันไว้ จะตายแล้วนะตัวนั้นน่ะ <laughs> กดเลนไปนะครับนี่เจอตัวก๊อปปี้ก็ยังดูเล่นไม่ยากเท่าไหร่นะชิวๆอยู่นะ ขอแปลกยิง skill เตาะมากดตัวสายหลบปั๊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 บ
Your continued opposition is unwise.
ไม่ได้รับ damage เลยนะครับช็อตนี้นะครับเป็นอมตะนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปมันไม่กันป้อม นะครับขออนุญาตไม่ลองให้ ดูแล้วกันแต่เดี๋ยวอาจจะได้เห็นกันอยู่
Expect this action will be decisive.
เดี๋ยวอาจจะได้เห็นกันอยู่นะ นี่เป็น carry 2ตัวตีกันนะครับอีกฝั่งก็ carry 2เหมือนกันเนาะก็ชิวๆครับอย่างนี้ เหมือนเราจะได้เปรียบเล็กๆผมไม่ละมิดไนท์มากูไปก่อนแล้ว โอ้โอ้โดด slow อย่าซูมนะ
I shall select a new target.
มันเล็งแล้วมันเล็งแล้วฉีกวิ่งวิ่งวิ่งโอเคผมต้องกลับครับ เราเอารอดก่อนนะตาย โอเคประมาณนี้ ในฐานะที่เป็น marksman หรือว่า carry เนี่ยผมว่ามีทักษะในการเอาตัวรอดที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับคือกดตัวสายไม่ใช่มิดไนท์จั่ว skill พลาดหมดเลยนะครับไม่โดนเราเลยนะตรงกลางเขาตาย ไหม
Perhaps a little molecular rearrangement.
ไม่ตายครับหนีรอดได้ แต่ว่าก็ต้องจ่าย blink นะครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นคือ skill แรกมันไม่ได้ช่วยให้เรารอดนะครับอาจจะต้อง up level เพิ่มนิดนึงเพื่อเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับ
This is the full agenda.
เพราะว่ามันวิ่งช้าไป ส่วนป้อมตีนี่เห็นป่ะผมกดให้ดูเลย skill แรกไม่กันป้อมนะครับ
Enemy hero missing.
คือรับป้อมเต็มๆเลยนะ1เม็ดนะครับ คือมันไม่กันป้อมนะครับ
I am quite proficient on the battlefield.
ไม่มีทางที่จะหลบป้อมได้นะครับ
I expect this action will be decisive.
ไม่โดนครับลูกนี้เสียดายมาก ultimate ของเราเนี่ย
The full agenda.
ถ้ากดใช้ไปแล้วนะครับถ้าเรากดไอ้เจ้า ultimate ถ้าเรากดใช้ไปแล้วเนี่ยcancel ไม่ได้นะครับ cancel ไปมันก็นับชาร์จเนาะอันนี้บอกกันอีกทีนะครับ เผื่อผมตัดตรงไหนแล้วมันพลาด
I shall select a new target.
ไปเนาะคือคลิปนี้มันจะตัด2เกมนะครับ อุ้ยอุ้ย <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วอุ้ย <coughs> นี่ถ้า warp ปึ๊บ เอาเขาไม่เห็นผมใช่ป่ะอย่างเงี้ย
The full agenda.
ขอยิงฟรี นั่นแหละมีชาร์จหลบเว้ยโอ เค
An allied hero has been defeated.
ก็ระยะอย่างที่เห็นนะครับคือระยะมันไม่ได้ไกลเวอร์อะไรเท่าไหร่เลยครับคือถ้าเราเห็นเขาชาร์จเรา ถอยมานิดนึงมันก็พ้น
You have never seen a simple soul before.
แล้วนะครับ อุ้ยเจ็บเขาเล่นอย่างนี้แล้ว ว่ะ
Protect ally turret.
เขาบี้ง่ายเลยว่ะ เอ้ยฝั่งเล่นน่าสนใจมากครับเขากด skill แรกวิ่งบี้เลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าโดนสวนหรือโดนดักเนี่ยคือตายแน่นอนนะ ในการ เล่นอย่างเงี้ยนะครับ
I expect this action will be decisive.
โดนไปหนึ่งทีเพราะว่าเขาจะไม่เหลือ skill อะไรไปหลบแล้วนะครับ ผมต้องการบ้านใช่ไหม
Probability suggests you will not defeat me.
ใช่แหละ
An allied turret has been destroyed.
โอ้ยโดนอีกหนึ่งเม็ดโอ้โหไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยแองเจิล
Full agenda.
โอ้ซวยแล้วครับแองเจิล ulti อัพ
I expect this action will be decisive.
ไม่ได้ครับมันโดนล้อมสองทาง ตายไหมตายไหม ตายไหมฮอกอายโอ้โหฮอกอายไม่ทันครับไม่มี blink นะครับ พลาดนะคือเราอยู่คนเดียวนะครับเล่นยากเลย ตอนนี้ฝั่งเราจะลำบากนิดนึงตรงที่ไม่มีแท้งนี่แหละนะครับอีกฝั่งเขามีฮักในการเข้าชน teamfight ได้นะครับฝั่งเราไม่มีตัวแท้งเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดที่เราต้องสังเกตกันนิดนึงนะ คือตัวอย่างวิชั่นเนี่ยมันจะเล่นง่ายก็ต่อเมื่อ มีแท้งเลี้ยงปกติเหมือน marksman ทั่วไปครับ
An enemy turret has been destroyed.
คือมีคน ทำ fight ข้างหน้าได้คนหนึ่งใช่ไหมเรายืนอยู่ข้างหลังแท้งแล้วแบบ spam skill เล่นนะครับมันจะเล่นง่ายนะครับ
This is what the same agenda. Your continued opposition is unwise.
เดินทำเกมดูบ้างผมลืมเลยผมว่าผมจะ up skill แรกบ้างแล้วนะครับเพราะว่ามันเหมือนมันจะไม่พอแล้ว
Assemble.
วิ่งเร็วอัดยิงอย่าง นี้นะครับ
I shall select a new target.
เหมือนที่คนนั้นเขาใช้ใส่เรา
This is what the same agenda.
โดนแตกแน่นอนครับ ตายไหมสวย ต้องเดินแล้วครับ
Double KO.
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ครับต้องเริ่มเดินทำมาหากินแล้วครับ
Victory streak.
อีกฝั่งตายหมดครับ
Triple KO.
สวยได้ป้อมล่างครับอย่างนี้
Rampage.
เอาป้อมล่างกันหน่อย
An ally hero has been defeated.
เพื่อนจะเล่นเซอร์เทอร์เลยครับต้องตีบ้านก่อนนะครับ
Perhaps a little molecular rearrangement.
Shut down.
ขอผมเอาป้อมล่างก่อนนะครับ
Amazing. An enemy turret has been destroyed.
เบสเรามาแล้วครับเบสเรา comeback กลับสู่เกมนะครับจังหวะเมื่อกี้ได้หมดเลยนะ จังหวะเขาทำน่าสนใจมากนะครับอันนี้คือผมเพิ่งเรียนรู้จากอีกฝั่งเลยนะ
I am quite proficient on the battlefield.
คือเขากด skill แรกบี้ใส่กันดื้อๆเลยครับแต่ต้องดูจังหวะนิดนึงนะ คือมันไม่ใช่ว่าจะทำแบบเมื่อกี้ได้ตลอดนะครับผมจะบอกให้
I expect this action will be decisive.
โดน เนี่ยตัวใสครับ ถ้ายิงโดนปั๊บตัวใสจะทำงานกดตัวใสแอบนิดนึง มิดไนท์อยู่ทางขวาเห็นแวบๆนะครับเห็นแวบๆแล้วครับเราฉีก เบลดดัก ตบคนอยู่
You have never seen a synthesoid before.
no scope โอ้โหเขาหลบตายหาละอ๋อโดนขวา
The same agenda.
อ๋อ
An enemy turret has been destroyed.
ฮึบอ๋อยะฮึบโดนหินปะเนี่ยเอ้ยจ้ะเฮ้ยรอดอยู่เฮ้ยเกือบไปแล้ว เสียดายครับ แต่อย่างเจ้าคูเดียวเมื่อกี้ผมไหวอยู่นะครับแม่เจอฮักควาบดีไม่แตกโอ้โหนี่ยก2มิดนายกอย่างสวยตายไม่ตายตายอยู่แจมแจม จอยไฟจอยไฟ ไปเล่นไปเล่นไปเล่นครับ ตัวนี้มันเป็น carry กึ่งกึ่ง
Shut down.
อย่างเงี้ยครับกึ่งกึ่ง marksman ไอ้กึ่งกึ่ง mage นะครับคือมันจ่าย
Victory streak.
skill เล่นได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ
I expect this action will be decisive.
An enemy turret has been destroyed.
ผม ยิงเร็วไปครับถ้าดึงเชียงอีกนิดนึงได้หมอแปลกนะ
An enemy turret has been destroyed.
ปั๊บเคลียร์คลิปไปครับดักพีมาแล้วนะครับเคลียร์ item โอ้แต่ผมได้แค่นี้ละ ฮักไล่มานะครับนี่คลิปนี้ยังไงขออภัยนะครับมันคัดจมูกนิดนึงนะ skill ของ Vision นะครับเอาไอ้เจ้า
Attention!
ultimate อ่ะมันกดต่อเนื่องไม่ได้เลยครับ คือมันจะมี cooldown ระหว่างการใช้งานระหว่างชาร์จเนี่ยอยู่ประมาณ2วินะครับคือยิงออกไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถกดอีกทีนึงได้ทันทีนะ
This is what the
ลาดคลีปโดนตัวคนด้วยเห็นไหมมันจะมี cooldown นะครับ
Shut down.
วิชั่นในฝั่งการบนครับทางขวางั้นฝั่งเราน่าจะ win แล้ว รีบไป ข้อเสียก็น่าจะเป็น skill แรกที่ cooldown มานานมากๆนี่แหละนะครับมันเป็น skill ที่ทำให้เรา เอาไปใช้เอาตัวรอดแล้วก็เคลื่อนที่นะครับแล้วก็มี cooldown ที่นานไปนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ รอดูครับถ้าฮักกระโดดใส่เราต้องไวนิดนึงนะครับ
I expect this action will be decisive.
ไอ้ยักษ์เขียวโอ้โหมันเข้าทางนู้นว่ะ เอ้ยเอ้ยรับเต็ม <laughs> ตายซะนั่น แหละ
An enemy hero has been defeated.
โอ้โหดร.สเต็ง ulti ใส่เมื่อกี้นี้แบบ เจ็บปวด
An enemy hero has been defeated.
I should select a new target.
An ally hero has been defeated.
โอ้โห no scope โดนหนึ่งตัวไปแล้ว
Double KO. Victory streak.
แปลกมันจะมีอ๋ออีกฝั่ง เป็นวิชั่นนะ
An enemy turret has been destroyed.
ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Attack Surtur. Retreat.
ผมเพิ่งมาผมต้องกลับแล้วว่ะ <laughs> ต้องกลับแล้วครับไม่ไหวเนาะ เจอฮักคว้าได้อีกครับคือเราไม่มีเจาะตอนนี้ยังไม่มีของไปเจาะแท้งไงนะครับมันก็เลยนี่แหละนิดนึง คือช่วง phase ของการฟาร์มมันหมดแล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องของการดักแคมป์ดักฆ่ากันแล้วครับเราฟาร์มไม่ได้แล้วถือว่าเราฟาร์มช้ามากนะเกมนี้ เนื่องจากว่ามันแย่งกันฟาร์มด้วยแหละเนาะ คือมีฮอกอายไงแล้วก็แบบดึง fight กันบ่อยครับมันก็เลยเป็นการแย่งกันฟาร์มไป ก็เลยของมันก็เลยจะมายากๆนิดนึงครับ โดนโอ้โหเข้าเต็มหลังเสร็จ <laughs> เต็มหลังเลยช็อตนี้แองเจิล เน้นๆ นี่แหละ นี่คือผมเล่น full damage เลยนะครับ คือไม่ได้มีอะไรยิงไวคือรองเท้ามีรองเท้ายิงไวนะครับเผื่อใครไม่อยากได้การยิงไวจากรองเท้าก็ใช้รองเท้าลด cooldown ก็ได้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะ แนะนำกันไว้นะครับ ได้ ป้อมแล้ว
An enemy turret has been destroyed.
I expect this action will be
An allied hero has been defeated.
วิชั่นอีกฝั่งโดนผมยิงไป1เมตร
Protect
อุ้ยฮักมาไปก่อนปึ๊บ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 
Vision.
บัก เข้าหลังไว้1เมตร วนๆไหมครับเรา วนๆเล่นไหมครับ
Nice assist.
โป๊ะไม่โดนครับลูกนี้ ปักเรียบร้อยฮักแตก
Double KO. Victory streak.
โดนป้อมตีครับเราพยายามเอาป้อมเขาได้ก่อน โอ้โหผมหลบ
An enemy turret has been destroyed.
ได้ สตีเฟนสเตรนจ์
Expect this action will be decisive.
บึก เข้าบ้านไป <laughs> เข้าบ้านไป ดูดเลือดมาแล้วโอเคครับจบ ก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับ ตกหล่นตรงไหนยังไงเดี๋ยวคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับก็คือก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันนะครับ ก็ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดผมก็เข้าไปเล่นน่าจะได้ราวๆ5-6 เกมอยู่นะครับ ได้ประมาณ 6 เกมนะครับที่ผมไปเล่นมา
No one comes to see me unless they need something.
แล้วก็ ลง rank โดนแบนนะครับ <laughs> สำหรับ Vision นะครับลง rank โดนแบนนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ คือลง rank เนี่ยไม่รอดนะครับลง rank คือ ติดตัวที่ต้องแบนเป็นอันดับต้นๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมนี้ผมจ่าย damage ไป 31% นะครับก็ทำไปเต็มที่แล้วนะครับประมาณนี้แหละ มันเป็นเรียกว่ามันเป็น carry marksman ที่ผสมสายพลังงานผสมเป็น mage ในตัวว่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ คือ skill แรงครับเป็นตัวที่ skill แรงมี AOE ที่ดีนะครับ AOE จะสามารถใช้เคลียร์ creep ได้เองด้วย skill 2ที่มีแค่ skill เดียวของเขานี่แหละนะครับ มาเดี๋ยวเรามา recap ดูกัน skill นี้นะครับใช้ ดีมากนะครับ
I am pleased to see you.
ระยะ กว้างโอเคเลย
Do you need help?
slow ได้ด้วยนะครับ คือถ้าเป็นช็อตที่เราวิ่งไล่อยู่ยิง skill นี้ใส่แล้วไล่ตามยิงเนี่ยยังไงไอคนที่โดนเราไล่อยู่อะเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะรอดเนี่ยค่อนข้างน้อย นะครับแต่เขาไม่ได้มีกระโดดหรือว่าหนีอะไรจริงๆอย่างที่เห็นนะครับคือมันไล่ง่ายนะครับมันไล่ง่ายเลยเพราะว่ามันวงกว้างแล้วก็ยิงได้ไกล slow 50% นะครับ damage ที่ทำใส่ก็ไม่น่าเกลียดเลยมีเผาพื้นอะไรอีกนะครับก็ช่วงต้นเกมก็อย่างที่เห็นผมเล่นเนาะก็คือผมจะวิ่งวิ่งไปแล้วก็ซูมอัดใส่ creep ไปก่อนเลยนะครับแล้วก็เคลียร์ creep อะไรปกตินะครับ เป็นตัวที่ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับตัวนี้มันจะไม่เหมือนตัวอย่าง Hawkeye หรือว่า Rocket อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ควรปล่อยให้อยู่คนเดียว ใช่ไหมใครที่เล่น marksman จะรู้ว่า Rocket หรือว่า Hawkeye เนี่ยต้นเกมถึงกลางเกมเนี่ยไม่ควรปล่อยให้อยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าถ้าอีกฝั่งมี2คนขึ้นไปเขากระโดดได้ใส่บ้านเนี่ยไอ้นั่นน่ะตายชัวร์นะครับ Rocket หรือว่า Hawkeye เนี่ยตายชัวร์แต่ว่าอย่าง Vision เนี่ยมันยังสู้ได้ นะครับคืออย่างน้อยเขาเคลียร์ creep ไวครับคือ creep เนี่ยแทบจะไม่ได้เข้าป้อมแน่นอนนะครับเขาเคลียร์ creep ไว ทำให้ถ้าอีกฝั่งก็อยากฆ่าเราเขาต้องได้ป้อมมาโดยที่ไม่มี creep นะครับแล้วก็มีอมตะไว้ยื้อตัวเองนู่นนี่นั่นนะครับก็เป็นตัวที่ตายยากในระดับหนึ่งนะครับยืนเลนได้ด้วยตัวเองมี damage ในการเคลียร์ creep กดดันเลนอีกฝั่งได้ค่อนข้างดีนะครับโดนแบนบ่อย จะเรียกว่าโดนแบนบ่อยไหมอันนี้ก็คือมันเพิ่งมาวันแรกก็ไม่รู้แต่ว่าผมไปเล่น rank มาเกม2เกมเนี่ยก็คือโดนแบนอยู่นะครับแล้วก็จากข้อมูลของผู้ที่เขาเล่นมาตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดอ่ะไม่ได้เล่นกันเลยนะครับคนที่ซื้อตัว rank ม่วง rank ราชันขึ้นไปเนี่ยไม่ได้เล่นกันเลยครับโดนแบนเพราะว่าอย่างที่เห็นนะคือตัวมันทำให้เลนมันพังนะ คือเลนมันพังครับมันตัวที่มันโซนระยะในการฟาร์มได้ค่อนข้างดีแล้วแรง ด้วยการซูมด้วยการอะไรเงี้ยแล้ว step เข้าทำก็เมื่อกี้เพิ่งก๊อปปี้เข้ามาจากหยกคือกด skill แรกวิ่งอัดเลยเนาะคือ skill แรกมันได้ speed นะครับได้ speed จาก passive อ่ะ นะครับ ก็คือมันจะมาตามเลเวลนะครับเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าไอความเร็วในการวิ่งของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น ทุกๆ ครั้งที่อัพ ulti ได้นะครับเลเวล1เลเวล6 11 แล้วก็ 16 นะครับเมื่อเลเวล16เนี่ยก็จะวิ่งเร็วถึง 70%นะครับคือกด skill 1วิ่งใส่ในแบบวิ่งจวดอัดได้เลยนะครับประมาณนี้ เนาะก็ไม่น่าจะมีอะไรพลาดเซต item ก็ให้ดูไปแล้วนะครับผมใช้เซตในเกมเลยแบบเมื่อกี้นะครับก็ key item ก็อันนี้แหละนะครับดาบคลินะครับดาบคลินะครับเพราะว่าเวลาซูมโดนแล้วมันจะได้แรงขึ้น นะครับแล้วก็รวมถึงเจ้านี้ด้วยนะครับดาบราตรีก็มีความสำคัญนะครับในการยิงดวลเวลาที่เขาเข้ามาล้วงเรา นะครับเพราะว่า ulti ผมลืมบอกไปเนาะ
I am pleased to see you.
ก็คือ ทุกครั้งที่เรายิง
Do you need help?
ulti ออกไปนะครับมันจะมี passive ของ ulti นะทำงานอีกทีนึงนะครับ passive ก็คือ เมื่อเราใช้ skill ไปแล้วเนี่ยการโจมตีทั่วไป 2 ครั้งจะเป็นการเพิ่ม damage นะครับก็คือจะยิงแรงขึ้นนะครับแล้วเพิ่มความเร็วด้วย ก็คือมือมันจะมีแสงๆนะครับผมลืมให้ดูกันในเกมเนาะอันนี้ยังไงใครที่เล่นน่าจะรู้แล้วแหละนะครับก็คือพอยิง ulti ได้เนี่ยการโจมตีธรรมดาของเราอ่ะอีก 2 ครั้งอ่ะจะแรงขึ้นนะครับจะแรงขึ้นเลยมันคิด AD อ่ะคือถ้าเรามีพลังโจมตีเยอะก็จะยิงแรงใส่มากๆนะครับทีเนี้ยอันเนี้ยมันมีความย้อนแย้งในการใช้งานอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราซูมเนี่ยเราจะพยายามให้เราอยู่ไกลๆถูกไหมอยู่สุดระยะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราซูมโดนปั๊บเราจะไม่ค่อยได้ยิงใครครับถ้าไม่ได้เป็นการซูมระยะเผาขนจริงๆอะนะเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มระยะการโจมตีครับการโจมตีธรรมดาของ skill ulti เนี่ยมันยิงเท่าระยะปกติ เพราะฉะนั้นพอเราซูมโดนเสร็จปั๊บไอ้2ครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอาไปยิง creep นะครับส่วนใหญ่จะเอาไปยิง creep ยิงป้อมนั่นแหละนะครับนอกจากจังหวะนัวๆแล้วก็มีคนกระโดดเข้ามาล้วงเราแล้วแบบเรากดเร็วๆยิง no scope ใส่อะไรเงี้ยจะได้ใช้งานอยู่นะครับเพราะว่าพอเรา no scope โดนปั๊บเนี่ย passive ทำงาน passive ทำงานปั๊บเราจะยุกยิกได้แป๊บหนึ่งนะครับเราจะยุกยิกเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กได้แป๊บหนึ่งว่าเราจะหนีหรือว่าจะสู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้แป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็นั่นแหละก็จะยิงธรรมดาแรงขึ้น2ครั้งนะครับยัดสกง skill อะไรก็ว่ากันไปนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งสำหรับผมนะผมให้เป็นตัวที่เก่งเก่งไปค่อนทางโกงด้วยนะครับแต่ไม่ได้โกงจ๋ามาก ไม่ได้โกงจ๋ามากนะวันนี้นะณวันที่ลงคลิปนะครับในอนาคตอาจจะเปลี่ยนใจ นะเพราะว่าผมยังมองว่าตัวที่มันโกงๆก็ยังเป็น Star-Lord อยู่ดีนะครับในตำแหน่งนี้นะในตำแหน่งนี้นะครับเพราะว่า Star-Lord เนี่ยเป็นตัวที่ถ้าเป็น late game หรือว่าช่วง teamfight เนี่ย ulti มันค่อนข้างส่งผลเยอะ ulti ของ Star-Lord มันแรงนะครับแล้วก็ จังหวะที่มันมาไล่ฆ่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเก่งแหละ Star-Lord นะครับถ้าเทียบกับตัวนี้นะแต่มันเก่งคนละแบบต้องบอกว่ามันเก่งคนละแบบนะครับแต่ว่าตัวนี้ teamfight ก็ใช้ได้นะครับเล่น comp ทีมปกติครับขอให้มี support ที่เป็นแท้งมาเลี้ยงสักคนหนึ่งมีคนยืนค้ำข้างหน้าให้เราได้จ่าย skill ใส่ จะเล่นง่ายมากนะครับเลนจะชนะเลนทันทีเลยนะครับเป็นตัวที่เก่งมากนะครับสำหรับ Vision เนาะก็โอเคในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากสปอนเซอร์ด้วยแล้วกันนะครับร้าน Junebiko Shop นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องที่เป็นแฟนเพจของผมนะครับที่ส่ง ID มาให้ได้ทดสอบการเล่น skin นี้ให้ดูกันนะครับเจ้า skin วาเลนไทน์เนี่ยนะครับก็อย่างที่เห็นสวยดีนะเป็นสีชมพูมีดอกไม้เนาะแล้วก็เนี่ยนะครับตรงผ้าพันคอเขามี เป็นกลีบดอกไม้ร่วงเรื่อยๆนะครับ skin สวยดีนะครับแต่ว่าแน่นอนครับแลกมากับการจับจ่ายนะครับที่ค่อนข้างแพงอยู่นะครับแพงอยู่นะก็คือราคานะตอนที่ลดราคาเนี่ย700กว่าคูปองนะครับ700กว่าคูปองราคาเต็ม900นะราคาเต็มแพงกว่าฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะโอเคยังไงคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันในคลิปนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ